สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง GRIT นะครับ จากหนังสือของ Angela Duckworth เราจะมาเจาะลึกบทสรุปจาก 5 บทแรกกันว่า GRIT นี่มันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงสำคัญ
ค่ะแล้วก็ดูว่ามันต่างจากเรื่องพรสวรรค์ที่เรามักจะให้ความสำคัญกันมากๆยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราคือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าทำไมความเพียรพยายามเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
พร้อมแล้วนะคะ
ครับ ลุยกันเลย เริ่มจากบทแรกเลย เรื่อง West Point กับการฝึก Beast Barracks ที่โหดมาก ๆ อันนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ grit ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ค่ะ คือที่ West Point เนี่ยนะคะ เขาคัดคนเก่งๆ คุณสมบัติครบเข้ามาแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ทำนายได้ดีที่สุดว่าใครจะผ่านการฝึกสุดหินนี้ไปได้เนี่ย กลับไม่ใช่พวกคะแนนหรือความสามารถพิเศษอะไรเลย
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่า grit นี่แหละค่ะ คือมันเป็นการรวมกันของสองอย่าง อย่างแรกคือ passion หรือความหลงใหล ความมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็รักในสิ่งนั้นจริงๆ
อือฮึ
กับอีกอย่างคือ perseverance คือความเพียร ความอึดถึกทน แบบว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เวลาเจอเรื่องยากๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจละครับ คือต้องทั้งรักทั้งสู้ไม่ใช่แค่ขยันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ต้องมีเป้าหมายที่รักจริง ๆ แล้วกัดไม่ปล่อย
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ ในบทที่ 2 เหมือนผู้เขียนเขาเตือนเรื่องกับดักของพรสวรรค์ด้วย มันเป็นกับดักยังไงล่ะครับ เหมือนเราจะให้ค่ามันมากไป
ใช่เลยค่ะ กับดักก็คือการที่เราไปโฟกัสที่พรสวรรค์มากเกินไป จนบางทีเรามองข้ามความพยายามไปเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วความพยายามเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันหรืออาจจะแบบว่าสำคัญกว่าด้วยซ้ำนะคะ
เป็นอย่างนั้นไป
พอเราเชื่อเรื่องพรสวรรค์มากๆ เนี่ย เวลาเจอปัญหาหรือเจออะไรยากๆเข้าหน่อย ก็อาจจะท้อเร็ว อาจจะคิดไปว่าสงสัยเราไม่มีพรสวรรค์พอ ทั้งๆที่จริงอาจจะแค่ต้องพยายามให้มากขึ้น หรือลองเปลี่ยนวิธีดูอะไรแบบนี้นะคะ
นั่นสิครับ ผมนึกถึงตัวอย่างที่เขาเล่าในหนังสืออย่างนักเรียนชื่อเดวิด หรือเรื่องของสกอตต์แบร์รี่คอฟแมนที่ผลทดสอบตอนแรกออกมาดูไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ใครคาดคิดมาก มันทำให้เห็นเลยว่า ศักยภาพจริง ๆ ของคนเรานี่มันวัดกันตอนเริ่มต้นแป๊บเดียวไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ การไปยึดติดกับพรสวรรค์มากๆ เนี่ยมันเหมือนปิดตาเราจากปัจจัยอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็ทำให้เราประมวลค่าความพยายาม หรือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยต่ำเกินไป ซึ่งมันก็ส่งผลเสียต่อการพัฒนาในระยะยาวได้ค่ะ
พอเราเห็นว่าพรสวรรค์อาจจะเป็นกับดักได้เนี่ย มันก็ยิ่งไปเน้นย้ำความสำคัญของสิ่งที่ผู้เขียนพูดในบทที่ 3 เลยนะครับ ที่ว่าความพยายามสำคัญเป็น 2 เท่า หรือ effort counts twice อันนี้เป็นแนวคิดที่ผมว่าแบบว้าวมาก มันทำงานยังไงครับ ไอการคูณ 2 เนี่ย
ค่ะ อันนี้คือแบบจุดเปลี่ยนมุมมองสำคัญเลยนะคะ ผู้เขียนเขาให้เหมือนเป็นสมการง่าย ๆ มาเลยค่ะ ว่าพรสวรรค์คูณความพยายามเท่ากับทักษะ
ครับ
แล้วก็ทักษะคูณความพยายามอีกที ถึงจะเท่ากับความสำเร็จหรือ achievement จะเห็นว่าความพยายามเนี่ยมันเข้าไปคูณตั้งสองรอบเนี่ยค่ะ
โอ้โหสองเด้งเลย
ใช่ค่ะ รอบแรกคือเปลี่ยนพรสวรรค์ดิบๆ ที่มีอยู่ให้กลายเป็นทักษะที่ฝึกฝนแล้วใช้การได้จริง ๆ ส่วนรอบสองก็คือเอาทักษะที่เราอุตส่าห์ฝึกมานั่นแหละ ไปลงมือทำซ้ำๆ จนมันเกิดเป็นความสำเร็จเป็นผลงานขึ้นมาจริง ๆ
อือหือ มันเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ส่วนผสม แต่เป็นตัวคูณพลังให้เลย แบบนี้เองสินะครับที่อธิบายเรื่องที่วิลสมิธเคยพูดถึง work ethic ที่น่าสะอิดสะเอียนของเขา หรือผลการทดสอบ treadmill ที่วัดความอึด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย
ที่พบว่าความอึดตอนวัยรุ่นทำนายความสำเร็จในชีวิตได้ดีกว่า IQ ซะอีก มันคือพลังของการลงมือทำซ้ำๆไม่หยุดนี่เอง
ใช่เลยค่ะ ความพยายามมันเหมือนเป็นเครื่องยนต์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เชื้อเพลิงเฉยๆ มันคือตัวขับเคลื่อนทุกอย่างไปข้างหน้า การที่เราประเมินค่ามันต่ำไปก็เหมือนเราไปจำกัดศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ของคนอื่นไปโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว grit นี่เป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ไหม หรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบติดตัวมาตั้งแต่เกิดเปลี่ยนไม่ได้ ในบทที่ 5 บอกว่า grit เติบโตได้ อันนี้เหมือนเป็นความหวังเลยนะครับ
เป็นข่าวดีมาก ๆ เลยค่ะ ผู้เขียนเขายืนยันเลยว่า grit เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวเหมือนสีตาหรืออะไรแบบนั้น แต่เขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับความสูงมากกว่าค่ะ
ความสูง ยังไงครับ
คือแม้ว่าพันธุกรรมจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าสภาพแวดล้อม ประสบการณ์ การเรียนรู้ต่างๆ เนี่ยสามารถทำให้มันเพิ่มขึ้นได้ เหมือนกับที่ค่าเฉลี่ยความสูงของคนเราในภาพรวม มันก็เพิ่มขึ้นได้ตามยุคสมัยจากโภชนาการหรือปัจจัยอื่นๆนะคะ grit ก็เหมือนกัน
อ๋อ หมายความว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะมี grit มากน้อยแค่ไหน เราก็สามารถพัฒนามันให้เพิ่มขึ้นได้ตลอดชีวิต
ถูกต้องค่ะ grit มันพัฒนาได้ผ่านการสร้างสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่า สินทรัพย์ทางจิตวิทยา 4 อย่าง ซึ่งก็คือความสนใจ interest การฝึกฝนอย่างจดจ่อ practice การมีจุดมุ่งหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง purpose แล้วก็ความหวัง hope ค่ะ
ครับผม
ซึ่งรายละเอียดลึกๆของแต่ละตัวเนี่ยคงต้องไปว่ากันต่อในส่วนถัดไปของหนังสือนะคะ แต่หัวใจสำคัญของบทนี้ก็คือมันเปลี่ยนแปลงได้ มันสร้างเสริมได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ถูกกำหนดมาแล้วตายตัวค่ะ
เยี่ยมเลยครับ พอจะเห็นภาพรวมจาก 5 บทแรกนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกกันวันนี้คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะก็คือ grit หรือการมีทั้งความหลงใหลและความเพียรในเป้าหมายระยะยาวเนี่ย เป็นตัวทำนายความสำเร็จที่อาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วก็หัวใจที่ขับเคลื่อนมันจริง ๆ ก็คือความพยายาม ซึ่งส่งผลคูณถึง 2 เท่าต่อความสำเร็จ และข่าวดีที่สุดก็คือ Grit เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างและพัฒนาให้มันงอกเงยเติบโตขึ้นมาได้ค่ะ ไม่ได้เป็นของตายตัว
ในส่วนที่ 2 ของหนังสือ GRIT ส่วนที่ว่าด้วยการสร้าง GRIT จากภายในหรือ Growing GRIT from the Inside Out
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือองค์ประกอบข้างใน ที่หนังสือบอกว่าช่วยให้เราสร้างความทรหดอดทนได้ ซึ่งมี 4 อย่างหลักๆ เลยนะคะ คือความสนใจหรือ interest การฝึกฝนหรือ practice จุดมุ่งหมาย purpose แล้วก็ความหวังหรือ hope ค่ะ
น่าสนใจมากครับ 4 อย่างนี้
และที่สำคัญคือหนังสือเขาย้ำว่าสิ่งเหล่านี้เราสร้างขึ้นมาได้นะคะ พัฒนาได้ไม่ใช่ว่าต้องเกิดมามีเลย
อ๋อ คือไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่เราสร้างเองได้ แบบเนี้ยใครก็มี grit ได้สิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะสร้างมันขึ้นมายังไง
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลย ความสนใจ บทที่ 6 นี้เขาบอกว่า passion หรือความหลงใหลเนี่ย มันไม่ใช่แบบปิ๊งแวบเจอเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ หนังสือบอกว่ามันค่อยๆพัฒนาขึ้นมามากกว่า เหมือนเราค่อยๆ ค้นพบสิ่งที่ชอบ คล้ายๆ กับแนวคิดของเบนจามินบลูมที่ศึกษาคนเก่งๆ นะคะ ช่วงปีแรกๆ ของการเริ่มทำอะไรสักอย่าง สิ่งสำคัญคือการได้ลองผิดลองถูก ได้รับการสนับสนุน แล้วก็ความสนุกสำคัญกว่าการต้องฝึกหนักๆ ทันที
อ๋อ คือให้ค่อยๆ เพาะความสนใจไปก่อน
ใช่ค่ะ ให้มันได้เติบโตแบบธรรมชาติก่อน
แล้วพอสนใจแล้วทำยังไงให้มันอยู่กับเรานานๆล่ะครับ เห็นพูดถึงเรื่องความแปลกใหม่ novelty กับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ nuance ด้วย
อ่าใช่ค่ะ ประเด็นนี้ดีมาก คือตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มสนใจอะไรใหม่ ๆ เนี่ย อะไรที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมันก็ดูน่าตื่นเต้นไปหมด อันนี้คือ novelty แต่พอเราเริ่มเก่งขึ้นชำนาญขึ้น สิ่งที่จะทำให้เรายังสนใจอยู่ได้นานๆ คือการมองเห็นความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันลึกซึ้งขึ้นค่ะ คือ nuance
เหมือนยิ่งรู้ลึก ยิ่งเจออะไรใหม่ ๆ ให้ค้นหาต่อ
ถูกต้องค่ะ ความซับซ้อนนี่แหละค่ะที่ทำให้เราไม่เบื่ออยากเรียนรู้ต่อเรื่อยๆ
เข้าใจครับ พอมีประกายความสนใจแล้ว จะทำให้มันแกร่งขึ้นยังไงต่อ บทที่ 7 พูดถึงการฝึกฝนหรือ practice แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก หนังสือเขาเน้นคำว่า การฝึกฝนอย่างจดจ่อ หรือ deliberate practice
Deliberate practice
ใช่ค่ะ คือการฝึกที่เน้นคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากพัฒนาจุดอ่อนตรงไหน ต้องใช้สมาธิ ใช้ความพยายามสูงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อ้าว ไม่สนุกเหรอครับ
ค่ะ เพราะมันคือการจงใจทำในสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีไงคะ มันเลยต้องฝืนต้องพยายาม มีตัวอย่างในหนังสือเรื่องการศึกษาการสะกดคำ เขาพบว่าเด็กที่เก่งๆ เนี่ยไม่ใช่เพราะอ่านเยอะเฉยๆ แต่มาจากการฝึกคนเดียวแบบว่าท่องศัพท์จำรากศัพท์ ซึ่งมันคือ deliberate practice นี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ คือต้องโฟกัสที่จุดอ่อนจริง ๆ ฟังดูต้องใช้พลังใจเยอะเหมือนกันนะครับ และมันต่างจาก flow หรือภาวะลื่นไหล ที่เรารู้สึกเพลินๆ ตอนทำอะไรที่ชอบยังไงครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ Flow เนี่ยเป็นภาวะที่เราทำสิ่งที่ท้าทาย แต่เราก็มีทักษะพอที่จะทำได้ดี มันเลยรู้สึกไหลลื่น ไม่ต้องฝืนมากทำแล้วเพลิน แต่ deliberate practice นี่แทบจะตรงกันข้ามเลย คือเราจงใจทำในสิ่งที่ยากที่เรายังทำไม่ได้ ต้องเพ่ง ต้องพยายาม อาจจะรู้สึกติดขัดเหนื่อย ไม่สนุก
อืม
แต่มันคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาทักษะให้เก่งขึ้นจริง ๆ เหมือนที่นักมายากลเดวิดเบลนฝึกหนัก ๆ เพื่อก้าวข้ามความเจ็บปวดทางร่างกาย
โอ้โหชัดเจนเลยครับ คือต้องผ่านความยากของการฝึกฝนไปให้ได้ ทีนี้นอกจากสนใจฝึกฝนแล้ว มีอะไรอีกที่ช่วยขับเคลื่อนเราครับ บทที่ 8 พูดถึงจุดมุ่งหมายหรือ purpose
ใช่ค่ะ จุดมุ่งหมายนี้ก็เป็นอีกตัวที่สำคัญมาก หนังสือบอกว่าจุดมุ่งหมายที่มันทรงพลังจริงๆอ่ะมักจะเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเราเอง มีงานวิจัยที่ชี้ว่าคนที่มี grit สูงๆเนี่ยเขามักจะมีแรงจูงใจจากเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับคนอื่น หรือสังคมส่วนรวม
อ๋อ คือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว ดูคล้ายๆ แนวคิดเรื่องงาน job อาชีพ career แล้วก็อาชีพที่ใช่หรือ calling ของ Amy Wrzesniewski เลยนะครับ ที่ว่าคนที่มองว่างานตัวเองเป็น calling เพราะเห็นความหมายเชื่อมโยงกับสิ่งที่ใหญ่กว่า จะมีความสุขกับงาน มี grit มากกว่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เชื่อมโยงกันแบบนั้นเลย และข่าวดีคือจุดมุ่งหมายแบบนี้ก็สร้างขึ้นมาได้นะคะ ไม่ต้องรอให้ค้นพบอย่างเดียว เราเริ่มจากการลองมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันไปช่วยใครได้บ้าง หรือมันสะท้อนคุณค่าอะไรที่เราเชื่อมั่นลึกๆ
สร้างได้ด้วย
ค่ะ เหมือนเรื่องของคุณแคทโคในหนังสือที่ตอนแรกทำงานบริการ ก็ทำเพื่อทิปเพื่อตัวเองเป็นหลัก แต่พอเวลาผ่านไป เขาก็เริ่มมองเห็นว่างานของเขามันช่วยคนอื่นได้ยังไง แล้วก็พัฒนาเป้าหมายไปสู่การช่วยเหลือคนในองค์กร พัฒนาองค์กรให้ดีขึ้น
เปลี่ยนจากตัวเองเป็นศูนย์กลางไปเป็นเพื่อคนอื่น
ใช่ค่ะ มุมมองมันเปลี่ยนได้จริง ๆ
น่าสนใจมากครับ มาถึงตัวสุดท้ายในบทที่ 9 ความหวังหรือ hope อันนี้ไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเฉยๆ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่โลกสวยค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของมุมมองที่เรามีต่ออุปสรรคและความสามารถของตัวเอง มันเกี่ยวกับแนวคิดเรื่อง learned optimism ของ Martin Seligman ค่ะ คือเวลาเจอเรื่องแย่ๆ คนที่มองว่าปัญหามันเป็นเรื่องชั่วคราว แล้วก็เฉพาะเจาะจงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว จะลุกขึ้นสู้ต่อได้ดีกว่า ดีกว่าคนที่มองว่า โอ้ยแย่แล้ว มันต้องเป็นแบบนี้ถาวรแน่ๆ แล้วก็กระทบกับทุกเรื่องในชีวิตไปหมด
อ๋อ อ คืออยู่ที่วิธีคิดวิธีมองปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับ growth mindset ของ Carol Dweck ด้วยหรือเปล่าครับ เรื่องความเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้
เกี่ยวกันโดยตรงเลยค่ะ การมี growth mindset คือเชื่อว่าฉันเก่งขึ้นได้นะ ถ้าพยายาม ถ้าเรียนรู้ พอเชื่อแบบนี้ เวลาเจอปัญหาหรือล้มเหลว มันก็จะไม่มองว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าฉันไม่เก่งพอ
แต่จะมองเป็น
สตีฟ ไมเยอร์ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาพบว่าหนูที่เคยเจอความเครียดแบบที่มันพอจะควบคุมได้ตอนเด็กๆ พอโตขึ้นมาเจอความเครียดที่ควบคุมไม่ได้ มันจะมีเหมือนภูมิคุ้มกันต่อภาวะสิ้นหวังหรือ learned helplessness ได้ดีกว่าหนูที่ไม่เคยเจอ
โอ้โห ประสบการณ์ที่ท้าทายแต่ผ่านได้ มันสร้างความหวัง
ใช่ค่ะ มันสร้างความเชื่อว่าเราน่าจะรับมือกับสถานการณ์ได้นะ
สุดยอดเลยครับ สรุปแล้วการสร้าง grit จากข้างในตัวเราเนี่ยต้องอาศัยทั้ง 4 อย่างนี้ทำงานด้วยกัน เริ่มจากจุดประกายความสนใจขึ้นมาก่อน แล้วก็บ่มเพาะด้วยการฝึกฝนอย่างจดจ่อขับเคลื่อนด้วยจุดมุ่งหมายที่มีความหมายยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แล้วก็ประคับประคองทั้งหมดไว้ด้วยความหวังหรือ growth mindset ที่เชื่อว่าเราเติบโตได้
ใช่เลยค่ะ และย้ำอีกครั้งว่าองค์ประกอบทั้ง 4 อย่างนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เรามีหรือไม่มีติดตัวมานะคะ แต่มันเป็นเหมือนทัศนคติ เป็นทักษะทางใจที่เราทุกคนเรียนรู้ได้ ฝึกฝนได้ แล้วก็ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆ ตลอดชีวิตเลยค่ะ ส่วนที่ 3 ของหนังสือ GRIT กันต่อ ว่าปัจจัยภายนอก อย่างเช่น สภาพแวดล้อมครอบครัว หรือว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันช่วยสร้าง grit ของเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่า grit เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องข้างในอย่างเดียว สภาพแวดล้อมข้างนอกก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยในการช่วยบ่มเพาะ ลองมาดูกันครับว่าในหนังสือเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มกันที่ครอบครัวก่อนเลยใกล้ตัวสุด ในหนังสือเขาจะชี้ว่าการเลี้ยงดูแบบที่เรียกว่าฉลาดหรือ wise parenting เนี่ยสำคัญมาก
Wise parenting
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ว่าเข้มงวดไปเลยหรือตามใจไปเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องผสมผสานกันทำความคาดหวังที่สูงหรือ demanding นะคะแล้วก็ต้องมีการสนับสนุนทางใจหรือ supportive ควบคู่กันไป
ครับ เหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างของสตีฟยังหรือฟรานเชสกามาร์ติเนส
ใช่เลยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ พ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ย หนังสือบอกว่าไม่ใช่แค่ทำให้ลูกเลียนแบบพฤติกรรมภายนอกเฉยๆนะครับ ที่เรียกว่า imitation แต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกอยากทำตามจากข้างในจริง ๆ หรือ emulation อย่างพ่อของสตีฟยังเองก็เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ลูก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
แล้วก็มีอีกกลไกที่น่าสนใจคือ กฎของเรื่องยากหรือ hard thing rule ในบ้าน
กฎของเรื่องยาก
ครับ คือทุกคนในบ้านต้องมีกิจกรรมอะไรสักอย่างที่มันท้าทาย ที่ต้องมุ่งมั่นฝึกฝนต้องทำให้ตลอดรอดฝั่ง กฎง่ายๆแบบนี้แหละครับ แต่ช่วยสร้างวินัยความอดทนได้ดีมาก
โห เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีครอบครัวคอยสนับสนุนโดยตรงล่ะคะ ในหนังสือบอกว่าคนอื่นๆ อย่างเช่นคุณครูหรือพี่เลี้ยงก็เข้ามาเป็นคนสำคัญได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนในเคสของคุณโคดี้คอลแมนที่มีคนนอกครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ ช่วยสนับสนุนจนเขามี grit แล้วก็ประสบความสำเร็จได้
ถูกต้องครับ การสนับสนุนจากคนรอบข้างก็สำคัญไม่แพ้กัน
แล้วก็นอกจากครอบครัวอีกสนามฝึกฝน grit ที่สำคัญมากๆเลย ก็คือพวกกิจกรรมนอกหลักสูตรเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันมีงานวิจัยของวิลลิงแฮมที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าการที่เด็กมัธยมนะคะทำกิจกรรมนอกหลักสูตรอย่างต่อเนื่องหลาย ๆ ปีที่เขาเรียกว่า follow through สิ่งนี้เนี่ยเป็นตัวทำนายความสำเร็จในอนาคต ไม่ว่าจะในมหาวิทยาลัยหรือการทำงานได้ดีกว่าพวกเกรดหรือคะแนนสอบซะอีกนะคะ
อืม จริงด้วยครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก มันสอดคล้องกับหลักการที่เรียกว่า corresponding principle ครับ
Corresponding principle
ครับ คือหลักการนี้มันอธิบายประมาณว่า ลักษณะนิสัยของเราเนี่ย มันมีแนวโน้มจะดึงดูดเราให้เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมลักษณะนิสัยนั้นๆ แล้วในทางกลับกัน สภาพแวดล้อมนั้นก็จะยิ่งขัดเกลาลักษณะนิสัยของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
อ๋อ เหมือนเป็นวงจรส่งเสริมกันไปมา
ใช่ครับ เป็นวงจรที่เสริมพลังกัน อย่างเช่น ถ้าเราไปเข้าร่วมทีมกีฬาหรือชมรมที่เขาแบบมุ่งมั่นฝึกซ้อมกันจริง ๆ จังๆ บรรยากาศแบบนั้นแหละครับ ก็จะยิ่งหล่อหลอมให้เรามีวินัย มีความมุ่งมั่นตามไปด้วย
เห็นภาพเลยค่ะ แล้ว grit นี่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวนะคะ มันขยายไปถึงระดับวัฒนธรรมได้ด้วย
ครับผม
อย่างตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆ ก็คือแนวคิดซิสุของคนฟินแลนด์
อ๋อซิสุ
ใช่ค่ะ ที่เขาหมายถึงจิตวิญญาณของความทรหดอดทน ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คือมันฝังอยู่ในวัฒนธรรมเขาเลย
ครับ เรื่องนี้สะท้อนมาถึงระดับองค์กรได้เหมือนกัน อย่างผู้นำเก่งๆ เช่น พีท แคโรลโค้ชทีม Seahawks เขาก็พยายามสร้างวัฒนธรรมแห่ง grit ขึ้นมาในทีมของเขา
อืม
หรืออย่างบริษัทที่มีวัฒนธรรมแบบ growth mindset คือเชื่อว่าทุกคนพัฒนาได้เนี่ย ก็มักจะส่งเสริมให้พนักงานกล้าลอง กล้าเสี่ยง กล้าเผชิญความท้าทาย แล้วก็ไว้ใจกันมากกว่า ซึ่งจะต่างจากองค์กรที่เป็นแบบ fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถมันเป็นเรื่องติดตัวมา เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ก็ทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกัน เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในสังคมเราทุกวันเนี้ยปัญหาเรื่องการมี grit มากเกินไป อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกังวลเท่าไหร่ คือเราไม่ค่อยเจอคนประเภทที่แบบมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากไป หรือว่าพยายามหนักเกินไปจนเป็นปัญหาจริง ๆ สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะจริงครับ อืม แต่ประเด็นสำคัญที่หนังสือชี้ น่าจะเป็นเรื่องของการหาจุดสมดุลมากกว่า คือการมีเป้าหมายระยะยาว การมุ่งมั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่เราก็ต้องรู้จักประเมินสถานการณ์แล้วก็ยืดหยุ่นด้วย บางทีการตัดสินใจปล่อยวางเป้าหมายรองลงมา หรือเป้าหมายที่มันอาจจะไม่ใช่ทางของเราแล้วจริง ๆ การปล่อยวางตรงนั้น อาจจะกลายเป็นการเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ ๆ ที่ดีกว่าได้ครับ
โอ้โห วันนี้ได้มุมมองเรื่องการสร้าง grit จากปัจจัยภายนอกไปเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องครอบครัว การเลี้ยงดู กิจกรรมนอกหลักสูตร แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมในองค์กรหรือในสังคม
ครับผมก็น่าคิดต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยระหว่างแรงขับจากข้างในตัวเราเองกับการสนับสนุนหรืออิทธิพลจากภายนอก อะไรมันมีผลต่อการสร้าง grit มากกว่ากัน หรือว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองอย่างนี้มันต้องทำงานคู่กันไป ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย ก็เป็นคำถามที่น่าเอาไปขบคิดกันต่อดูนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามการเจาะลึกเนื้อหาของเราในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องย่อยหนังสือให้คุณฟังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสรุปหนังสือดีๆ ที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังกันอีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ